ทุกคนคะ แววน้อยมาที่ตลาดหน้าเทศบาลอีกแล้วนะคะ ทุกคน มานะคะ ก็จะเจอสะตอแล้วก็เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ อันนี้คือว่าอ้ายจะเป็นคนตักให้บ่ หรือว่าตักรวมเลยจังซี่เหรอ อ๋อ จั่งซั้นหนูเอาเคิ่งโลอะอ้าย
แต่อันนี้ตัวนี้ตัวขาวนี่ตักโชว์ แต่ว่าแบบ
อีหยังเกาะ จะมีตัวขาวตัวดำปนกัน
แม่นครับ
ไอ้สีดำๆเนี่ยคือเห็ดฝ้ายเหรอ
ขาวๆเห็ดฝ้ายครับ
อ๋อ ขาวแบบนี้เห็ดฝ้าย
ตัวนี้เห็ดหนัง
แบบนี้เห็ดหนัง อ๋อ จ้ะ จ้ะ
ตัวนี้คัดแล้ว
อันนี้คัดแล้ว อันนี้เขาเอิ้นเป็นหยังล่ะ
เห็ดหนัง
เห็ดหนัง จ้ะ จ้ะ
ตัวนี้เนาะครับเนาะ
จ้า เอาอันนั้น พี่เขาจะตักให้นะคะ เอาครึ่งโล อ่ะ อ้าย จ้ะ นี่ได้แล้วเห็ดเผาะค่ะ แววน้อยซื้อครึ่งโลนะคะ งามเนาะ มีแต่ดอกงามๆแหม เนี่ยงาม อันนี้ก็งาม อันนี้มันอยู่ได้ เขาต้องแช่เย็นไว้บ่อ้าย
ต้องแช่เย็น
อันนี้ก็ต้องแช่เย็นแม่นบ่ เพราะว่า อ๋อ จ้า จ้า ขอบคุณค่ะ นี่ได้แล้ว เดี๋ยวเห็ดเผาะที่แววน้อยซื้อไปเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นฝีมือของแววน้อยหรือพี่ชาเป็นคนทำนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ในครัวเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับคลิปรวมแววน้อย Channel วันนี้นะคะ แววน้อยได้ไปตลาดมาแล้วนะคะ แล้วก็จะเอามาให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ แววน้อยก็จะได้กล้วย นี่ค่ะ กล้วยน้ำว้าหวีใหญ่ๆนะคะ หวีละ 35 บาทเท่านั้นเองนะคะ ต่อมาก็จะเป็นบักเขียบ เดี๋ยวให้ทุกคนดูใกล้ๆนะคะ บักเขียบ ภาษาอีสานคือว่าบักเขียบ 2 โล โลละ 40 บาทค่ะ นี่แววน้อยจะเอามากระจายให้ทุกคนได้ชมเลย อันนี้แยะละพร้อมกินแล้วค่ะ เนี่ยดูสิ น่าอร่อย น่าอร่อย แล้วแววน้อยก็จะได้ดอกไม้นะคะ สวยๆนะคะ เอามาขึ้นหิ้งไหว้พระแล้วก็ใส่บาตรยามเช้าค่ะ จะเป็นดอกบัว จะมีทั้งกุหลาบและดอกดาวเรืองค่ะ เก็บไว้ แล้วแววน้อยก็จะไปใส่ในถังน้ำแข็งแช่ไว้นะคะ พรุ่งนี้เช้าค่อยขึ้นถวายพระบนหิ้งพระที่บ้านแววน้อยค่ะ แววน้อยก็จะเรียงมาทางนี้ ตรงนี้ก็จะนี่ดอกไม้สวยๆนะคะ ให้เห็นแค่นี้พอ แล้วนี่แววน้อยซื้อมานี่จะเป็นอะไรรู้ไหม นี่ไง เห็ดเผาะค่ะ ครึ่งโล 100 บาทนะคะ ยังสับสนอยู่ว่าเป็นแบบฝ้ายหรือว่าเป็นแบบหนังนะคะ แววน้อยก็ยังงงอยู่นะคะ เนี่ย นี่คือเห็ดเผาะนะคะ ที่แววน้อยซื้อมานะคะ ในราคา 100 บาท ครึ่งกิโลกรัมค่ะ เดี๋ยวแววน้อยจะแกงเห็ดเผาะให้ทุกคนทานนะคะ นี่ผลไม้ก็มี โหดูช็อกกี้ดิเนี่ย ช็อกกี้ มานั่งแทนพี่เหรอช็อกกี้ หืม โอ้โห จริงๆเลย ไปเข้าครัวกัน สวัสดีค่ะ พบกับคลิปรวม vawnoi Channel วันนี้นะคะ แววน้อยได้เห็ดเผาะมานะคะ ซื้อมา 100 บาทค่ะ ครึ่งกิโลกรัมค่ะ ยังไม่ได้ล้างนะคะ ก็จะมีดินอยู่ จะเป็นดินทรายค่ะ ทุกคนดูซิ เป็นลักษณะนี้นะคะ จะมีแบบฝ้าย แล้วก็แบบหนัง ถ้าเกิดสีดำๆเนี่ย จะเป็นเห็ดเผาะหนัง ถ้าภาคเหนือเขาจะเรียกเห็ดผอบค่ะ อันนี้จะเป็นฝ้ายนะคะ แบบคะกันก็คือกิโลกรัมละ 200 บาทนะคะ วันนี้แววน้อยจะมาแกงแบบอีสาน รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะไปล้างนะคะ แววน้อยก็จะมาบอกส่วนผสมนะคะ ก็จะมีตะไคร้หั่นซอย หอมแดง พริกสดแดงนะคะ เรา3อย่างนี้เราจะนำไปตำก่อน แล้วส่วนนี้แววน้อยแยกไว้นะคะ จะเอาไว้เป็นลูกโดด การแกงในครั้งนี้นะคะ แววน้อยก็จะใส่ยอดผักติ้วไปด้วยนะคะ นี่คือยอดผักติ้วที่แววน้อยปลูกข้างบ้านค่ะ ยอดมะขามอ่อน แล้ววันนี้ก็จะพิเศษหน่อยนะคะ จะใส่ผักหวานนะคะ อันนี้แววซื้อมา 20 บาทนะคะ ขีดละ 20 บาท แล้วก็บวบหอมค่ะ สดๆเลยนะคะ อ่อนมาก แล้วก็อันนี้จะเป็นใบนางรักหรือว่าผักอีตู่นะคะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวไปล้างพร้อมกันกับแววน้อยเลยค่ะ ล้างเอาขี้โคลนออกนะคะ นี่จะเป็นน้ำดำๆแบบนี้เลยค่ะ โอ้ดูสิ น้ำดำแบบนี้เลย น้ำขี้โคลน เป็นเห็ดที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ ล้างให้สะอาด เอาขี้ดินทรายล้างลงไป ต้องล้างหลายๆน้ำเลยนะคะ โห ฝนตกค่ะทุกคน ยังไม่ได้แกงเห็ดให้เสร็จเลย เดี๋ยวจะได้ไปจับปลาอีกแน่เลยค่ะทุกคน เพราะว่าถ้าฝนตกแรงเนี่ย ใกล้ดิหมู่บ้านแววน้อยนี่มันจะมีปลาขึ้นนะคะ เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้แววน้อยได้ไปจับปลากับพี่ชาตินะคะ เป็นปลาหมอค่ะ แววน้อยชอบชีวิตแบบนี้นะคะ ถ้าแววน้อยได้กลับไปอยู่บ้านนอกนี่โอ้โห รับรองมีคลิปการหาอยู่หากินให้ทุกคนได้ชมแน่นอนค่ะ หลังจากแววน้อยล้างเห็ดเผาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แววน้อยก็จะเอาไปต้มในน้ำร้อนนะคะ ประมาณ 2 นาทีค่ะ การที่นำมาต้มนี่นะคะ จะทำให้ขี้ดินที่เราล้างออกไม่หมดนะคะ ก็จะลุ่ยออกง่ายด้วยค่ะ นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะนำไปแกงนะคะ เราต้องเอามาต้มลวกน้ำร้อนก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำไปล้างน้ำสะอาด เปิดน้ำรอเลยค่ะ เห็นไหมคะ ยังมีสีขี้โคลนนะคะ แบบนี้นะคะ น็อกน้ำอุ่นหรือน้ำเย็นนะคะ แววน้อยจะหั่นบวบหอมนะคะ จะใส่ลงไปในแกงเห็ดเผาะด้วยค่ะ ตำเครื่องแกง ใส่พริกแดง ตะไคร้ หอมแดง ลงไปโขลกค่ะ โขลกพอหยาบนะคะ ไม่ต้องละเอียด ตำพริกเสร็จแล้วนะคะ ไปพร้อมแกงด้วยกันเลยค่ะ ตั้งน้ำพอขลุกขลิกนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องที่เราตำไว้นะคะ ลงไปนะคะ ยังไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ ใส่น้ำล้างครกลงไปค่ะ ใส่เห็ดเผาะที่เราเตรียมไว้ค่ะ ใส่ใบผักติ้วที่เราเก็บมานะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ยอดมะขามอ่อนค่ะ คนเล็กน้อยนะคะ เพิ่มน้ำสะอาดลงไปค่ะ แววน้อยจะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ของแม่บุญค่ะ ใส่พอประมาณนะคะ แล้วก็แววน้อยก็จะใส่ผงนัวลงไปนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ ตามด้วยบวบหอมค่ะ ที่เราหั่นแล้ว ตามด้วยยอดผักหวานค่ะ แล้วก็คนนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะทุกคน กลิ่นนัวปลาร้า แล้วก็หอมผักหวาน อันนี้แววน้อยเด็ดยอดยาวๆนะคะ เอาไว้รูดกินจะได้แซ่บๆ แววน้อยจะใส่ลูกโดดลงไป 4 เม็ดนะคะ หรือจะใส่มากกว่านี้ก็ได้ค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ แววน้อยจะใส่แม่เป้งไปด้วยค่ะ แซ่บๆ แกงเห็ดเผาะใส่แม่เป้ง โอ้ แกงมื้อนี้หอมห่วยๆเลย แกงเห็ดเผาะ แซ่บๆ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาชิมรสชาติด้วยกันนะคะ นี่แววน้อยใส่ช้อนชิมรสชาตินะคะ เป่าก่อนค่ะ ฮ้อนๆ แซ่บนัวปลาร้า แล้วก็มีกลิ่นของแม่เป้งออกมานะคะ นี่แม่เป้งนี่ เห็นบ่ แววน้อยบ่ได้ใส่หลายค่ะ ใส่แค่พอประมาณนะคะ แล้วก็หอมผักหวานค่ะ กลิ่นเปรี้ยวของใบผักติ้ว แล้วก็ยอดบักขามอ่อน ก็แซ่บแซ่บค่ะ หลังจากที่เราชิมรสชาตินะคะ ได้รสชาติที่เราต้องการแล้วนะคะ แววน้อยก็จะใส่นี่ใบนางรักหรือว่าผักอีตู่ลงไปเลยค่ะ ใส่ครั้งสุดท้ายนะคะ หอมเลยบัดนี้ พอใส่ลงไปแล้ว พร้อมเสิร์ฟเลย แซ่บๆ พุ้นนะ ปิดแก๊สได้เลยจ้า นี่ ดูสิเนี่ย อุ้ย มีแต่แนวแซ่บๆ พร้อมเสิร์ฟ แกงเห็ดเผาะแม่เป้ง แซ่บๆ ใส่ผักหวานนำนะคะ มากินข้าวกับครอบครัวแววน้อยเด้อค่ะ แซ่บๆ นัวๆ เลยค่ะ อุ้ย มึงเนี่ย เห็ดเผาะมีทั้งเห็ดดอกน้อยดอกใหญ่นะคะ ท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปนี้ แววน้อยขอฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปรวม vawnoi Channel ด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แววน้อยขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ แซ่บๆด้วยกันนะคะ แววน้อยทำเองทุกขั้นตอนเลยค่ะ อย่าลืมไปทำตามแววน้อยนะคะ